ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่คือการทำ jewelry ออเดอร์นะคะและคลิปนี้ขอต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ เมื่อเราได้จี้ตัวเรือนทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้แล้วนะคะ การเจียระไนพลอยเข้ารูปทรงแล้ว เป็นพลอยทับทิมแท้เจียในรูปแบบสี่เหลี่ยมนะคะ เพื่อที่จะให้ช่างฝังฝังในรูปแบบของการฝังล็อกค่ะเจียระไนพลอยเรียบร้อยแล้วเราก็มาเตรียมตัวเรือนต่อไปนะคะ ตัวเรือนที่ได้ก็จะนำมาขัดเงาค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมให้ตัวเรือนทองนั้นเงางาม ทุกซอกทุกมุมอย่างละเอียดแล้วก็ตรวจสอบตัวเรือนอีกทีนะคะ คิว ซี ว่าตัวเรือนเงางามดีไหมแล้วก็ต้องมีการซ่อมแซมอะไรก่อนที่จะนำไปฝังเพชรฝังพลอยเข้าตัวเรือนอีกทีค่ะ เมื่อเราได้ตัวเรือนที่เงางามแล้ว เราก็ให้ช่างฝังฝังเพชรฝังพลอยเข้าตัวเรือนทีละเม็ดทีละเม็ดแบบนี้ค่ะ และที่เห็นอยู่นี้คือฝังพลอยทับทิมเข้าตัวเรือนนะคะ แล้วก็ฝังเพชรค่ะ ช่างก็จะต้องใช้ฝีมือและก็ความชำนาญมากๆนะคะ ในการฝังเพชรฝังพลอยเข้าตัวเรือนค่ะ เพื่องานที่จะต้องออกมาให้เป็นงานที่ออกมาแบบสวยงามฝีมือเรียบร้อยให้มากที่สุดและที่สำคัญนะคะ ต้องคำนึงเป็นพิเศษคือความแข็งแรงค่ะ เพชรพลอยที่ฝังไปจะต้องมีความแข็งแรง ไม่มีการหลุดการดิ้นนะคะ ออกมาจะต้องสวยงามเรียบร้อยด้วยค่ะ ใช้เวลามากๆนะคะ ในแผนกนี้ต้องฝังใจเย็นมากๆค่ะทีละเม็ดทีละเม็ดนะคะ ไม่ว่าจะเพชรเม็ดใหญ่เม็ดเล็กแค่ไหนก็ต้องใช้การฝังทีละเม็ดทีละเม็ดแบบนี้ค่ะ ช่างที่ฝังจะมีประสบการณ์มากกว่า สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ ถึงจะฝังงานออกมาได้เนียบและก็ละเอียดสวยงามแบบนี้ค่ะ งาน jewelry handmade นั้นจะต้องใช้ฝีมือของช่างในแต่ละแผนกอย่างมากๆนะคะ เมื่อฝังเสร็จแล้วก็จะออกมาในรูปแบบนี้เลยค่ะ ฝังเสร็จแล้วก็ต้องผ่านการขัดเงาอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้ตัวเรือนตอนที่ช่างฝังเข้าตัวเรือน นั้นมีรอยเพชรพลอยไม่เงางามนะคะ ผ่านการขัดเงาอีกทีนึงค่ะ แล้วก็มาล้าง แล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็ชุบเคลือบน้ำยาทองให้สีสวยมากขึ้นนั่นเองค่ะ และที่เห็นนี้ช่างอีกแผนกหนึ่งกำลังจะทาสีเพื่อปกปิดสีทอง แล้วชุบเคลือบน้ำยาโรเดียมให้เป็นสีขาวนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับจิวเวลรี่ค่ะ เมื่อทาสีเสร็จแล้วก็รอสีแห้งแล้วก็ชุบเคลือบน้ำยาโรเดียมแบบนี้ค่ะ เพื่อให้บริเวณที่หน้าเพชรให้ชุบเป็นสีทองคำขาว เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับจิวเวลรี่ค่ะ จะทำให้เพชรนั้นดูเด่นสวยงามมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วนำมาล้างนะคะทำความสะอาดด้วยเครื่องอัลตราโซนิกค่ะ แล้วผลงานก็จะออกมาสวยงามเป็นแบบนี้เลยค่ะ จี้พลอยทับทิมล้อมเพชรแท้น้ำ เก้าแปดเก้าเก้า นะคะ และก็เป็นพลอยทับทิมพม่าแท้นะคะ สวยงามเป็นแบบนี้เลยค่ะ ดีไซน์ที่เห็นนี้ลูกค้าเป็นคนนำมาให้ทางร้านพี่เกดได้ทำขึ้นนะคะ ผลงานที่ออกมาก็จะตรงตามที่ลูกค้าต้องการทุกๆประการเลยนะคะ ไม่ว่าไซส์เพชรไซส์พลอยการเจียระไนพลอยนะคะ แล้วก็รูปแบบของจิวเวลรี่ค่ะ รวมถึงชนิดของทองนะคะ เป็นทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่ลูกค้าต้องการนะคะ ออกมาสวยงามตรงปกทุกอย่างเลยค่ะ ยังไงแล้วยังไงแล้วฝากกดทุกปุ่มแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ใช้ทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในการขึ้นตัวเรือนแบบนี้